ตัวนี้
ค่ะก็เป็นแคมเปญ Never Surrender นะคะ ก็คือยอมรับแต่ว่าไม่ยอมแพ้ค่ะ
อืม
ก็อายุมากขึ้นแล้วไงใช่ไหมคะ ก็ก็แล้วไงก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ สู้กันต่อไป
เออ ค่ะด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เองมันช่วยยังไงบ้าง
ของชมเนี่ยนะคะ ตัวที่เป็นไลน์ของชมนี่ก็คือเอ่อ L'Oreal Revitalift เอ็กซ์ ทรี นะคะ ตัวนี้ก็คือจะได้แรงบันดาลใจมาจากการทำเลเซอร์ค่ะ
อืม
ก็เรียกได้ว่าใช้ตัวนี้ไม่ต้องพึ่งเลเซอร์ เพราะว่าช่วยในเรื่องของเอ่อริ้วรอยเริ่มต้นนะคะ
อืม
แล้วก็รูช่วยเรื่องของรูขุมขนให้กระชับขึ้น
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือเอ่อตัว
อืม
Youth Code Pre-Essence ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซรั่มที่แบบใช้เป็นตัวแรกเหมือนเป็นการเปิดสวิตช์ผิวใช้ตัวนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยครีมตัวอื่นๆที่ใช้ตามมาเนี่ยจะทำงานได้ดีขึ้น ซึมได้ดีขึ้นค่ะ
อืม อืมเห็นบอกว่าชีวิตคุณแม่ก็ไม่ง่ายกับการที่จะต้องต่อสู้กับริ้วรอยด้วย
ก็ไม่ง่ายก็ไม่ง่ายค่ะ แต่ก็ต้องห้ามขี้เกียจค่ะ ก็ต้องก็ต้องดูแลตัวเอง
อืม มันยังต้องใช้หลายกระปุกอยู่ไหมอ่ะต้องแบ่งเวลาดูลูกต้องมาแบ่งเวลาทาครีม
เรียก energy ไปเยอะ
ก็ต้องยังไงก็จะต้องมีเวลาให้กับตัวเองในห้องน้ำต้องมี
เนี่ย
อืม
ค่ะมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราสงบที่สุดก็ทุกคนทุกคนที่บ้านก็จะรู้ถ้าแบบว่าเออชมไปอาบน้ำเนี่ยก็คือจะเป็นเป็นช่วงเวลาส่วนตัวเขาแล้วจะจะแบบว่าจะอยู่ในนั้นนานมาก
เออ เออ เออ
ขัดสีชวีวันทาครีมทาเซรั่มทาอะไรแบบว่าตาม step ของตัวเองอะไรเงี้ย
ค่ะเคยเกิดเหตุการณ์บอกว่ากำลังจะโบกแล้วเสียงร้องมาแบบนี้ทำไงคะ
ก็
ต้องเติมนมเลยไหมหรือว่ายังไง
<laughs> ก็ต้องก็ต้องเข้าใจแหละว่ามันเป็นเวลาของแม่จริงๆนะคะตรงนี้อะไรเงี้ย
เออ เออ
จริงๆเรากังวลส่วนไหนของใบหน้าเรามากที่สุด
เออ
ก็อย่างเมื่อกี้ที่พูดบนเวทีอะค่ะ ก็จริงๆกังวลทั้งหมดแหละค่ะ มันก็แบบมันไม่ได้มันเวลามันแก่มันไม่ได้ไปแค่จุดเดียวนะคะ มันไปพร้อมกันหมดเลยใช่ไหมคะ
อืม
ก็เอ่อแต่ว่าที่จะกังวลเป็นพิเศษก็คือจะเป็นเรื่องของเอ่อรอบดวงตาบริเวณใต้ดวงตาอะไรเงี้ยเพราะเป็นคนที่เรียกว่าเบ้าตาค่อนข้างลึกอยู่แล้ว
อืม
ถ้าอดนอนอะไรเงี้ยนิดนึงมันก็จะยิ่งโบเข้าไปพอยิ่งโบบางที หรือบางทีถ้าแบบว่าแห้งนอนน้อยเอ่อก็จะริ้วรอยมันก็จะยิ่งลึกขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ทุกอย่างก็ตอบโจทย์ได้ด้วยตัวนี้ L'Oreal Paris
ตอบโจทย์ค่ะเราต้องสู้กับมันค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้มีเวลาสวีทกับพี่น็อตบ้างไหมครับพี่ชม
ไม่หรอ มีเลสไนอ่ะ
<laughs> ไม่
ไม่ไม่ค่อยมีรูปอะไรให้ได้เห็น
มันมัน อะไรเห็นกันเลย
อ๋ออ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดู
เออ
อ่าจริงๆแล้วมีโอกาสแบบเอออยู่กันสองคนบ้างไหมฮะ
ก็มีบ้างก็พยายามหาเวลาไปทานข้าวไปแบบอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีสัปดาห์หนึ่งก็จะต้องมีแบบว่าเออหาเรื่องออกไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออไปกินซูช่องซูชิหรือว่าไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอยู่บนรถก็ช่วงเวลาที่อยู่กันสองคนก็ได้ได้คุยได้แบบได้อัปเดตอะไรแบบว่าเรื่องเรื่องครอบครัวเรื่องชีวิตเรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม จริงๆหลายคนที่เป็นพ่อแม่เขาก็จะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างหลังจากนี้จะต้องทุ่มเทให้ลูกหมดเลยความหวานก็จะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยของพี่ชมเป็น
เพราะว่ามันก็มันเป็นช่วงที่เราก็ต้องเอ่อทำความเข้าใจอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเอ่อลูกมันก็จะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งซึ่งเวลาที่เราอยู่แล้วเรามีเขามันก็มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งอ่ะมันคือไม่ใช่เรื่องของตัวเราอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ย มันอีกอย่างมันสุขไปอีกแบบค่ะ
เออ
อย่างนี้อย่างนี้ต้องแบ่งตัวเอ้ยแบ่งหน้าที่ให้สามียังไงบ้างต้องแบบต้อง
มุมมองเรื่องความรัก
take care ดูแลยังไงหรือเขาเข้าใจแค่ไหน
คือแกก็เข้าใจนะค่ะก็เขาก็รู้แหละว่าตอนนี้คือ priority คือยังไงก็ต้องลูกก็ต้องมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากนี้อะไรมันก็คงจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่า อีกแป๊บหนึ่งเขาก็จะไม่ใช่ลูกอ่อนละอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเราก็จะหลุดพ้นจากวิถีแม่ลูกอ่อนใช่ไหม
<chuckles>
ก็การดูลงดูแลอย่างเงี้ยคือมันก็ยังต้องดูแลแหละภาระหน้าที่ของความเป็นแม่มันก็อยู่กับเราตลอดชีวิตแต่ว่าชมคิดว่ามันก็น่าจะเริ่มบริหารเริ่มแบบอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย
มีฝ่ายไหนน้อยอกน้อยอ้อย
อ่ะแล้วสามีเขาให้ให้เวลาดูแลเรา
เออมี
เขาได้ take care พี่ชมดีเหมือนเดิมสม่ำเสมอไหม
ยังไง พาเราไปช้อปปิ้งพาเราไป
ก็ยังอ่ะช่วงนี้ก็ก็ก็อย่างที่บอกค่ะก็คือว่าคือเขาจะชวนชมทานข้าวตลอดแต่ว่าเออบางทีถ้าด้วยเวลาอะไรเงี้ยบางทีชมก็แบบติดเอาลูกนอนติดนู่นติดนี่อะไรเงี้ยคือ ยิ่งแบบช่วงที่ปั๊มนมทีๆอะไรเงี้ยก็จะยิ่งแบบไม่อยากไปไหนแต่ว่าเนี่ยก็คือใกล้ละใกล้ใกล้จะแขวนเต้าแล้ว
อืม <chuckles> แขวนเต้าแขวนเต้า
ก็คิดว่าก็น่าจะมีเวลาให้กันมากขึ้นอะไรเงี้ย
มีมีฝ่ายไหนน้อยอกน้อยใจกันไหมคะแบบไม่ค่อย
ใช่เออ
ไม่หรอกเขาเข้าใจเข้าใจเพราะว่าคือจริงๆเขาเห็นเราทุ่มเทให้กับให้กับลูกอะไรเงี้ยเขาก็ก็ก็ดีใจแหละ
มีเวลา อืม อืม
เหมือนพี่น็อตเองก็งานเยอะขึ้นด้วยเห็นไปต่างประเทศบ่อย
ก็ด้วยค่ะคือก็คือยิ่งพอยิ่งมีลูกมันก็ยิ่งแบบว่ามีแรงฮึดที่จะทำอะไรอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนเมื่อกี้เราบอกว่าใกล้จะแขวนเต้าแต่เหมือนว่ามีข่าวว่าเราอยากมีลูกสาว
เออ
อา มีข่าว มีคนลุ้นว่ามีลูกไป
ก็อยากก็อยากมีค่ะแต่ว่า ก็อาจจะต้องพักนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะขอหายใจหายคอแป๊บนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ เอ่อ อยากให้เขาโตประมาณประมาณนึงคือไม่ได้กะว่าจะทิ้งห่างมากอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เอ่อโตประมาณนึงเพราะว่ามีเด็กอ่อนพร้อมกันยั้วเยี้ยสองสามคนเลยนะชมว่ามันมันหนักอะไรเงี้ยอยากจะให้สองคนนี้เขาคุยรู้เรื่องก่อน
อืม
อืม
อะไรเงี้ยประมาณนึง
อย่างนี้พี่น็อตดีใจเลยไหมคะ
อะไรที่ยอมใจอ่อนน่ะเพราะว่าปกติตอนนี้โชว์บอกว่าอืมต้องพักงานนี่ใจอ่อนเลยแบบเปิดเลย
ก็นี่ก็อีกอีกสักระยะหนึ่งนะกว่าจะแบบว่ากว่าจะ แบบว่าคุยกันด้วยภาษาคนรู้เรื่องอ่ะภาษาพายุอ่ะเพราะตอนนี้ก็ยังก็ยังแบบว่า เนาะยังยังยังสื่อสารไม่ไม่ได้อืม
อย่างนี้พี่น็อตดีใจเลยไหมคะแบบเราพร้อมจะมี
ก็ดีใจแหละแต่ว่าคือชมว่าแกทำใจแล้วแหละว่าแกจะไม่ได้ปริมาณที่แกต้องการ
<laughs> ปริมาณเหมือนฟุตบอล
ทีมฟุตบอล
เออเออ
นะ
<laughs>
ทีมฟุตบอล
ใช่ มันคงไม่ได้แกก็เริ่มเห็นภาพแล้วแล้วก็ยิ่งแบบพอยิ่งมีเด็กในบ้านแล้วก็ยิ่งเลี้ยงแล้วก็ยิ่งรู้ว่า
อืม
มันเป็นหน้าที่ที่มันใหญ่กว่าที่คิดไว้อะไรเงี้ยคือแกความที่แกเป็นนักบริหารแกก็จะคิดว่าทุกอย่างมัน
อืม
manage ได้มันอะไรได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอ
อืม
เราได้มาเลี้ยงลูกจริงๆแล้วมันก็จะรู้ว่าแบบเอ้ยมันแบบมันไม่ง่ายนะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่จะมี
อืมอืม
เยอะๆมันก็ เป็นงานหนักพอสมควรแกก็เริ่มสมมติว่าแกก็เริ่มแบบว่าเออ
เข้าใจ
วันนี้อืม
รับได้ละรับได้
ท้องท้องต่อไปต้องเลือกต้องเลือกเพศเลยไหมคะต้อง
ก็ยังไม่ได้ยังคงไม่ได้เลือกอะค่ะก็คือคงแบบ ได้อะไรก็คงคงตามนั้นนะคะแต่ว่าใจก็คือชมก็คิดว่าเออถ้ามีผู้หญิงคนหนึ่งก็ก็ก็คงคงดี
อืม อืม
ยังตอนนี้
แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดคนต่อไปเป็นผู้ชายก็ก็จะมีผู้หญิงอีกคนนึงไหมคะ
อันนี้ก็ต้องว่ากันต่อไปแต่คิดว่า <laughs> ก็คงแบบอาจจะอาจจะเข็ดไปเลยเพราะว่าผู้ชายสามคนอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันค่ะเป็นเรื่องของอนาคตค่ะก็เออณเวลานั้นชมยัง
เออ
ตอนที่ชมท้องแรกชมยังไม่คิดว่าชมอยากจะท้องอีกเลยใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เราลืมหมดแล้ว
อืม อืม
เออว่าอยากมีอีก
ช่วงนี้แบบป้อนผลไม้น้องๆ
ค่ะ
เป็นไงคะเลี้ยงลูกแบบตามวิถีแม่ชม
ก็อยากให้เขากินผักเป็นอะไรเงี้ยค่ะอยากให้กินผักกินผลไม้อะไรเงี้ยกลัวแบบว่าไม่อยากให้เป็นเด็กแบบเลือกกินกินยากอะไรเงี้
อืม
จริง
ยก็แบบพอเริ่มจับอะไรได้ก็คือแบบว่าให้เขาลองทุกอย่าง
ๆน้องไม่เกี่ยงเออ
เขาทานง่ายไหมคะ
ก็ค่อนข้างแต่ว่าแค่ คืออายุแค่เนี้ยเขาก็รู้จักแบบว่าอันนี้ชอบอันนี้ไม่ชอบแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
อ่าก็จะสองคนก็จะชอบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามให้ให้กินหมด
อืมคนช่วยเลี้ยงมาหรือยังคะตอนนี้มีแบบ
อย่าง
มีแล้วค่ะมีแล้ว
จะติดคอหรือเปล่าอะไรต่างๆคนช่วยเลี้ยง
อ๋ออ๋อคนช่วยเลี้ยงแบบนั้น ก็มีบ้างอะค่ะมีบ้างมีบ้างค่ะ
เออ เออ แต่ก็
มีทั้งมีทั้งมาเป็นคอมเมนต์แล้วก็มีทั้งฝากมาบอกอะไรเงี้ยก็มีใช่
เออ เออยังไงคะยังจัดการเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมแหละค่ะก็ก็ขอบคุณค่ะถ้าที่เป็นห่วงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคือคอนเซ็ปต์ชมคือ เอ่อชมไม่อยากเอาความกลัวมาปิดกั้นอะไรเงี้ยชมอยากให้เขาแบบว่า
อืม
อยู่ง่ายกินง่ายแล้วก็ทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยแบบว่าลูกชมสามเดือนชมก็ให้เล่นทรายแล้วอะ
อืม อืม
คือก็ ก็มีก็มีเหมือนกันมีคนช่วยเลี้ยงมาเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่า แต่ว่าเราก็ช่วยกันดูอะค่ะคือเราไม่ได้แบบว่า อ่ะเอาครอบครัวไปฝากนึงแล้วก็นั่งอยู่แบบแล้วก็ทิ้งเขาปล่อยให้เขาแบบว่า
แพ้กัน
เออแบบว่าเผชิญโลกกันเองอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะคือเราก็ก็เฝ้ากันก็แบบมีทั้งทั้งพี่เลี้ยงทั้งยายทั้งเราทั้งแบบอะไรเงี้ยก็นั่งก็นั่งเฝ้าก็ดูเขาอะไร
เออ เออ
อ่า
เงี้ย
กำลัง enjoy กันไหมคะการแพ้ข้าวโพด
enjoy มากจริงๆก็ชอบชอบหลายอย่างค่ะ
อืมอืม
หลายๆคนเชียร์แบบว่าเอ้ยมะเฟืองค่อนข้างเป็นผลไม้ทานยากสำหรับเด็กนะคะ
ค่ะมันก็ได้แต่แทะๆเลียๆอย่างนั้นนะคะได้รสชาติได้แบบคือฟันเขาก็มีสองซี่อ่ะนึกออกไหมฟันบนยังไม่ขึ้นดีเลยมีแค่ฟันล่างเขาก็ได้ประมาณหนึ่งอ่ะมันก็ได้แค่แบบ
อืม
ได้สัมผัสอ่ะเขาคันเหงือกไงตอนเนี้ย
อืม
อ่ะแป๊บนึงค่ะอ่ะพอถ่ายไม่มองค่ะ
อ่ะ โอเค
โอเคค่ะ
อ๋ออ๋อ
อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
ช็อตสุด